เนื่องในปีมหามงคล ทรงพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา จังหวัดตราด นำโดยท่านผู้ว่าหญิงคนเก่ง ได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน ประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติ หมู่เกาะช้าง จังหวัดตราด ซึ่งจะจัดแสดงในพื้นที่ใต้ทะเล เพื่อให้นักดำน้ำได้ชมงานศิลปะ ไปพร้อมๆกับการปลูกปะการัง เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผสมผสานกับการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบใหม่ ซึ่งจะช่วยลดความเสียหาย และความแออัดที่เกิดขึ้นกับปะการัง และแหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเล อีกทั้งยังช่วยเพิ่มแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลให้ชุมชนท้องถิ่น
ก็ไปสืบเนื่องจากว่าตราดเองเนี่ยนะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเรื่องของทะเลนะและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาตราดเนี่ยก็จะมาดำดูปะการังนะดูปลาใต้น้ำแต่ณวันนี้จากสภาวะโลกร้อนเองเนี่ยปะการังนี้ก็เกิดการฟอกขาวเป็นจำนวนมากและระยะเวลาในการฟื้นตัวก็ใช้เวลานานนะคะทางจังหวัดตราดเองซึ่งก็ได้รับการอนุเคราะห์จากคุณทิราชรุ่งเรืองกนกกุลนะคะซึ่งเป็นชมรมศิลปินไทยรักแผ่นดินนะคะซึ่งท่านเองก็มีประสบการณ์ในการไปดำน้ำลึกในการที่ไปดูงานในต่างประเทศท่องเที่ยวในต่างประเทศก็ให้ข้อคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีประติมากรรมใต้ทะเลขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะ ความเป็นเกาะช้างเนี่ยก็เป็นจุดขายของการท่องเที่ยวเราก็น่าจะเป็นประติมากรรมเป็นรูปช้างนะครับแล้วก็ประจวบบอกกับว่าปีนี้เองเนี่ยเป็นปีที่ในหลวงท่านนะครบ แปดสิบสี่ พรรษาก็ถือว่าเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยนะคะ
งานประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติ เกิดขึ้นพร้อมกับความร่วมมือของททท.และหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนของจังหวัดตราด ที่ตระหนักถึงความสำคัญของปะการังและธรรมชาติใต้ทะเล ที่ได้รับความเสียหายอย่างมากจากสภาวะโลกร้อน และการที่มนุษย์ใช้ทรัพยากรเกินขีดจำกัด ประติมากรรมรูปช้างมงคล สื่อถึงความเป็นมงคล และประติมากรรมรอยตัวรูปวิถีช้างไทยสี่ชิ้น สื่อถึงครอบครัวช้าง แทนความสามัคคีของสถาบันครอบครัวและประชาชน ซึ่งได้นำวัสดุที่ทนทานต่อการกัดกร่อน และไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ก่อนวันที่ห้าธันวาเนี่ยนะเราก็จะมีการจัดแสดงช้างทั้งหมดที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะและหลังจากวันที่ห้าเนี่ยเราก็จะนำไปลงไว้ที่ใต้ทะเลอยู่บริเวณเกาะหมากนะคะอันนั้นจะเป็นจุดซึ่งเราก็จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดูแล้วว่าเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เชิญชวนที่จะไปเยี่ยมชมนะพาลูกหลานไปเยี่ยมชม ประติมากรรมนี้ได้นะที่จังหวัดตราดค่ะ
จังหวัดตราดนี่เป็นจังหวัดที่พิเศษมาก พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยท่านท่านทรงรักษาแผ่นดิน ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าท่านทรงรักษาแผ่นดิน ผืนนี้เอาไว้นะครับโดยที่ท่านยอมเสียสละแลกกับแผ่นดินผืนอื่นๆเพราะว่าท่านทรงรักตรงนี้มากเพราะฉะนั้นแผ่นดินที่นี่มีความพิเศษนอกเหนือจากนี้เนี่ยนอกเหนือจากประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วเนี่ยจังหวัดนี้ ก็เป็นจังหวัดที่ร่ำรวยด้วยทรัพยากรนะครับเปรียบเหมือนเป็นหนึ่งในหัวใจของคนไทยนะครับผมเองมีความประทับใจกับจังหวัดตราดและชาวตราด เมื่อมี ผู้ใหญ่ในในจังหวัดเนี่ยได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ได้เสียสละเป็นตัวอย่างให้ได้เห็นผมก็คิดว่าเราน่าจะสามารถสร้างสิ่งที่ดีงามร่วมกันกับชาวจังหวัดตราดได้นะครับ